มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยแห่งคณะสงฆ์ไทย เป็นสถาบันการศึกษาชั้นสูงของคณะสงฆ์ ซึ่งสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงสถาปนาขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2432 มีชื่อเดิมว่ามหาธาตุวิทยาลัย และมีพระบรมราชโองการเปลี่ยนนามใหม่ว่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เมื่อวันที่ 13 กันยายน ปีพุทธศักราช 2439 โดยมีพระราชประสงค์จะให้เป็นอนุสรณ์เฉลิมพระเกียรติยศของพระองค์สืบไป โดยมีปณิธานคือ ศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2540 รัฐสภาได้ตราพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ให้มีสถานะเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐและเป็นนิติบุคคล วิทยาเขตนครสวรรค์ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งเป็นศูนย์การศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ณ ศูนย์การศึกษาวัดนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ ตามมติที่ประชุมสภามหาวิทยาลัย ครั้งที่ 2 ปี 2540 เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2540 โดยใช้อาคารเรียนเทพประสิทธิ์วิทยากร ของวัดนครสวรรค์พระอารามหลวง ซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ จากนั้นได้เริ่มจากการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะพุทธศาสตร์ สาขาวิชาพระพุทธศาสนา มีนิสิตรุ่นแรกจำนวน 45 รูป ในปีการศึกษา 2540 เป็นต้นมา ต่อมาได้ยกฐานะเป็นวิทยาลัยสงฆ์นครสวรรค์ เมื่อวันที่ 3 กันยายน ปี 2551 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 115 ตอนพิเศษ 100 งองู ลงวันที่ 27 ตุลาคม 2541 ปีพุทธศักราช 2550 วิทยาลัยสงฆ์นครสวรรค์ได้ย้ายจากวัดนครสวรรค์มาทำการที่แห่งใหม่ ณ พุทธอุทยานนครสวรรค์ เลขที่ 999 หมู่ที่ 6 ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ปีพุทธศักราช 2559 วิทยาเขตนครสวรรค์ได้รับการยกฐานะเป็นวิทยาเขตนครสวรรค์ ตามข้อกำหนดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เรื่องการจัดตั้งส่วนงานเพิ่มเติม พุทธศักราช 2559 ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2559 ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่ม 133 ตอนพิเศษ 134 งองู วันที่ 13 มิถุนายน 2559 ปัจจุบันวิทยาเขตนครสวรรค์มีวิทยาลัยสงฆ์ในกำกับ2แห่งและหน่วยวิทยาบริการ1แห่งคือวิทยาลัยสงฆ์พิจิตรวิทยาลัยสงฆ์อุทัยธานีและหน่วยวิทยาบริการวัดบรมธาตุจังหวัดกำแพงเพชร วิทยาเขตนครสวรรค์สังกัดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้จัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเป็นสถาบันการศึกษาคณะสงฆ์ที่จัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ โดยมีพันธกิจผลิตบัณฑิตให้เป็นคนดีเก่งและมีคุณภาพสร้างองค์ความรู้และพุทธนวัตกรรมผ่านกระบวนการวิจัยเพื่อตอบสนองความต้องการชุมชนเสริมสร้างสังคมวิถีพุทธด้วยบริการวิชาการที่ทันสมัยสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ภูมิธรรมภูมินิเวศด้านพระพุทธศาสนาด้วยการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมในท้องถิ่นเสริมสร้างระบบบริหารจัดการให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ปรัชญาจัดการศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่พัฒนาจิตใจและสังคมปณิธานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ วิสัยทัศน์ศาสตร์แห่งปัญญาเพื่อการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน พันธกิจ 1. ผลิตบัณฑิตให้เป็นคนดีเก่งมีคุณภาพมุ่งเน้นการสร้างบัณฑิตให้มีภูมิคุ้มกันมีคุณธรรมจริยธรรมทักษะทางปัญญามีทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลมีความรับผิดชอบมีทักษะการวิเคราะห์เชิงคณิตศาสตร์และการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อให้ปฏิบัติงานได้ทุกแห่งทั่วโลก 2. สร้างองค์ความรู้และพุทธนวัตกรรมผ่านกระบวนการวิจัยเพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนมุ่งส่งเสริมการศึกษาค้นคว้าวิจัยให้ก้าวไปสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการด้านพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ในการพัฒนามนุษย์สังคมและสิ่งแวดล้อมให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลและสันติสุขรวมทั้งการสร้างเครือข่ายกับสถาบันที่มีชื่อเสียงทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อพัฒนาคุณภาพของนักวิจัยให้นำไปสู่ความเป็นสากล 3. เสริมสร้างสังคมวิถีพุทธด้วยบริการวิชาการที่ทันสมัยมุ่งเน้นการให้บริการทางวิชาการในรูปแบบที่หลากหลายมีการบริหารเพื่อให้พัฒนาพระพุทธศาสนาพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนมีความมุ่งมั่นในการให้บริการวิชาการทางพระพุทธศาสนาแก่คณะสงฆ์และสังคมรวมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้และความร่วมมืออันดีระหว่างพุทธศาสนิกชนระดับชาติและนานาชาติ 4. สนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ภูมิธรรมภูมินิเวศด้านพระพุทธศาสนาด้วยการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมในท้องถิ่นมุ่งส่งเสริมการศึกษาผสมผสานทางวัฒนธรรมและการมีส่วนร่วมในประชาคมโลกด้านพระพุทธศาสนาโดยทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมของสังคมไทยเป็นรากฐานของการพัฒนาอย่างมีคุณภาพเพื่อนำไปสู่การรักษาความแตกต่างทางวัฒนธรรมและการอยู่ร่วมกันในประชาคมโลกอย่างมีเอกลักษณ์และศักดิ์ศรีเพื่อเป็นการสร้างวัฒนธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ให้เกิดขึ้นกับบุคคลองค์กรและสังคม 5. เสริมสร้างระบบบริหารจัดการให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ปรับปรุงโครงสร้างองค์กร ปรับปรุงกฎระเบียบการบริหาร และพัฒนาบุคลากรให้เกิดการบริหารการเปลี่ยนแปลง โดยยึดหลักการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล วิทยาเขตนครสวรรค์ได้รับอนุมัติให้ดำเนินการเรียนการสอนระดับประกาศนียบัตร ระดับปริญญาตรี ระดับปริญญาโท และระดับปริญญาเอกในแต่ละสาขาโดยมีลำดับดังนี้ ระดับประกาศนียบัตร 2 หลักสูตร 1. หลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์ ปบส. หลักสูตรเฉพาะพระสังฆาธิการ 2. หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครู หลักสูตรปรับปรุงพุทธศักราช 2564 ระดับปริญญาตรี 5 หลักสูตร สำหรับพระภิกษุสามเณรและบุคคลทั่วไป 1. หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต พทบ. สาขาวิชาพระพุทธศาสนา 2. หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต คบ. สาขาวิชาสังคมศึกษา 3. หลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต รบ. สาขาวิชารัฐศาสตร์ 4. หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต รปบ. สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ 5. หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต นบ. สาขาวิชานิติศาสตร์ ระดับปริญญาโท 4 หลักสูตร 5 สาขาวิชา สำหรับพระภิกษุสามเณรและบุคคลทั่วไป 1. หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต พทม. สาขาวิชาพระพุทธศาสนา 2. หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต รปม. สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ 3. หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คม. สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา คม. 4. หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์ รม. ระดับปริญญาเอก 2 สาขาวิชาสำหรับพระภิกษุสามเณรและบุคคลทั่วไป 1. หลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต พทด. สาขาวิชาพระพุทธศาสนา 2. หลักสูตรครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต คด. สาขาพุทธบริหารการศึกษา กำลังเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ พัฒนาจิตใจและสังคม ผู้สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 056 219 999 056 219 998 มือถือ 082 606 9685 Facebook มจรวิทยาเขตนครสวรรค์
ศาสนามหาจุฬาสถาบัน ศรัทธานิรันดร์องค์พระพุทธเจ้า เทิดพระธรรม ทรงนำเรา สว่างใจชาวมหาจุฬา ลงกรณ์